พี่หนุ่มเชิญผมมารายการเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าเชิญมารายการอะไรมาเจอน้องพรซึ่งเป็นภรรยาของคนตายเขามาเหมือนมาร้องเรียนขอความเป็นธรรมให้ตำรวจเนี่ยเร่งรัดจับกุมตัวคนร้ายที่ฆ่าสามีเขาพอสอบถามไปแล้วผมจะเป็นคนชอบสังเกตพิรุธน้องพรเนี่ยเขามีพิรุธเริ่มตั้งแต่คุณหนุ่มเปิดภาพว่ามันมีรถเก๋งสีแดงเนี่ย เขากลืนน้ำลายมันไม่ใช่เรื่องชู้สาวอย่างเดียวทำไมคนร้ายจะต้องมัดมือมัดเท้าด้วยถ้าเกิดมันโกรธในใหม่อย่างเดียวเนี่ยทำไมมันต้องเอาบัตรประจำตัวประชาชนด้วยทำไมต้องไปถามตัวไอ้ใหม่ด้วยว่า มึงชื่อนี้นามสกุลนี้เพื่อให้ชัวร์มันจะไปเกี่ยวกับเงินประกันชีวิตไงกรมธรรม์ที่ประกันเนี่ยชื่อนี้นามสกุลนี้นางพรเนี่ยพยายามแสดงถิ่นที่อยู่ว่าผมไม่เกี่ยวข้องนะเอาไอ้อีกคนเข้าไปนอนในขณะที่ไอ้ใหม่ออกบ้านแล้วนางพรให้คีย์การ์ดไปให้ไอ้ช่างกิจเนี่ยมาประกบปุ๊บขับรถตามฟืดฟืดไปเลยนะครับรู้ว่าเริ่มปฏิบัติการแล้วนางพรรู้แหละแต่นางพรเดี๋ยวตกกระไดพลอยโจรด้วยว่าคุณไปกับเขาด้วยเปล่าในรถนั้นหรือเปล่ากูต้องเอาไอ้นี่มานอนและหลังจากนั้นพอไอ้นี่สามชั่วโมงไอ้ตัวนี้ออกไป เฮ้ย ตั้งแต่เที่ยงคืนตีหนึ่งแล้วจะทำยังไงมันนอนไม่หลับอ่ะ เพราะน่าจะรู้ว่ามีเหตุการณ์เกิดการฆาตกรรมเกิดขึ้นแล้วเดี๋ยวตำรวจมาสงสัยเขาอีกนอนอยู่ในบ้านไม่มีพยานที่จะมายืนยันความบริสุทธิ์ตัวเองได้เลยต้องสร้างแชทไลน์คุณคิดหรือว่าน้องพรเนี่ยเป็นห่วงนายใหม่จนกระทั่งขับมอเตอร์ไซค์ออกไปหาไอ้กิจเนี่ยฆ่าไอ้ใหม่แล้วแต่จะเอาศพไปทิ้งพรมึงขับรถไปดูซิมีรถสายตรงสายตรวจมาตั้งด่านแถวนี้ไหมมีใครอยู่แถวนี้ไหมกูเอาศพออกไปทิ้งผมมองว่าน้องเนี่ยเขาเป็นตัวต้นเรื่องไอ้กิจเนี่ยเป็นคนโง่คนหนึ่งเท่านั้นเองแหละลงมือนางพรไม่ได้รักอะไรกับไอ้กิจหรอก ไม่ได้รักแต่ผมมองว่าน้องเขาต้องการเงินแต่ว่าไม่ได้วางแผนให้ไปฆ่าอุ้มเอาไปเผาเลยจะได้ไม่เห็นศพ
มาเริ่มทำงานด้วยกันครับเจอพูดเจอกันแล้วก็เริ่มจีบกันครับ
เขาบอกเขาถามว่ามีแฟนหรือยังแต่เขาก็เห็นแล้วล่ะครับว่าเป็นเอมาวันแรกแล้วก็หายไปก็เลยให้ผมไปถามว่าเลิกกันหรือยังจริงๆพรเขาเปิดมาก่อนแล้วเขาเลิกกับแฟน
หลังจากนั้นกิจก็เดินหน้าเต็มตัว
ใช่
แล้วเคยรู้ไหมว่าพรเขามีผัวแล้ว
ไม่รู้ครับ
แล้วคุณรู้เรื่องที่พรเขาบอกว่าเขาท้องไหม
รู้
รู้ครับ
เขาบอกใครครับ
เขามาบอกพี่หนุนก่อนแล้วก็พี่พรก็มาบอกผมอีกด้วย
แล้วกิจเขาไม่รู้เรื่องใหม่เลยเหรอ
ไม่รู้ครับไม่มีใครรู้เลยครับ
แต่ว่าธนาสันเนี่ยชื่อมาตั้งแต่วันแรกที่เข้าสมัครงานแล้วชื่อของใหม่ครับ
มามายังไงอ่ะ
เขาเอาชื่อใหม่มาสมัครวิ่งงานไม่ใช่ชื่อเขา
แล้วตัวกิจรู้ไหม
รู้ครับก็เขาบอกเป็นสามีเก่าเลิกกันไปนานแล้วเอาชื่อมาเฉย
เพราะนั้นเนี่ยแสดงว่าสำเนาบัตรประชาชนอันเนี้ยที่ไปอยู่ในโทรศัพท์ไอ้กิจเนี่ย มันก็จะต้องอาจจะหลุดไปจากหนูได้ใช่เปล่าลูกเป็นไปได้ไหม
ครับเพราะ
เป็นไปไม่ได้เหรอ
ช่างกิจไม่เคยเข้าไปในฐานข้อมูลของบริษัทได้มีแค่ ระดับแอดมินข้างบนแล้วก็เจ้าของบริษัทที่จะเข้าได้ก็คือพอนะส่งส่งมาให้ทางแชทไลน์
อ๋อ อ่า
ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับใช้ชื่อเนี้ย
อ่า
แล้วก็พอเปลี่ยนเป็นชื่อเขาเนี่ยเขาก็ยกเลิกข้อความทั้งหมดออกไป
อ่า
อ่า
เขาบอกให้ลบชื่อนี้ให้ด้วยก็ลบให้เรียบร้อยแล้วเพราะถ้าลบจากฐานข้อมูลคือไม่มีละแน่นอน
ถ่ายบัตรใครเป็นคนถ่ายลูก
พรครับ
พรถ่าย
ไอพรเป็นคนถ่าย
ใช่ครับส่งมาให้
วันนี้ตำรวจเองเนี่ยสงสัยข้อนี้มากคือเรื่องของการจับมัดว่าใครมีคนมัดเพราะลำพังแล้วกิจเนี่ย ไม่น่าจะเอาใหม่อยู่ใช่ไหม
ใช่ตัวเขาเล็ก
ใช่ครับ
เป็น
ก็หมายความว่าบุคคลที่อยู่ในรถสี่คนก็ต้องร่วมกับกิจในการช่วยกันมัด
หรือเปล่า
โอ๊ตอะเล่าให้ผมฟังว่าอากิจน่ะเขาชวนบอกโอ๊ตเดี๋ยวเนี้ยไปเอารถหลุดจำนำกับอาหน่อยพอขี่รถไปโอ๊ตก็นั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ข้างหลังพอเขาปาดแล้วได้ยินเสียงอากิจเขาว่าโอ๊ตโอ๊ตก็เข้าใจว่าให้มาเอามอเตอร์ไซค์คันนี้คงจะคิดว่าเขาไม่จ่ายเงินหรือยังไงอย่างเงี้ยครับโอ๊ตก็เลยขี่กลับมา
โอ๊ตได้เล่าถึงเรื่องของการมัดมือมัดเท้าไหม
ไม่ได้เล่าเลยครับเพราะผมถามลูกแล้วว่าถ้าเกิดว่าหนูไปแตะเนื้อต้องตัวเขาเนี่ยมันจะมีลายนิ้วมือติดอยู่หนูได้แตะเนื้อต้องตัวเขาไหมพ่อถามจริงๆเลยเขาก็บอกไม่เลยหนูไม่ได้แตะตัวเขาเลย
ลูกของพ่อคือโอ๊ตเขาบอกพ่อไหมว่าเขาได้มีการชำแหละมอเตอร์ไซค์ออก
เขาบอกครับแต่เขาบอกว่าอากิจเป็นคนสั่งให้ทำ
เรารู้ทั้งรู้ว่าพฤติกรรมนี้มันเป็นพฤติกรรมของการกระทำความผิดในการแยกชิ้นส่วนรถ แบบนี้ถือว่าเป็นตัวการร่วม รับโทษเสมือนตัวผู้กระทำความผิดได้ครับ
ถ้าผมสงสัยผมสงสัยโอ๊ตลูกคุณเนี่ยมากที่สุดคือหนึ่งเนี่ยมันเป็นหลาน และก็ใกล้ชิดอยู่บ้านหลังเดียวกันผมมองว่าปล้นเนี่ยสำเร็จตั้งแต่ตอน ไอโอ๊ตไปเอารถเขาแล้วคดีแรกเนี่ยโดนแล้ว
โดนแล้ว
กรณีนี้มันแบ่งได้หลายความผิดครับมีการทั้งหน่วงเหนี่ยวเสรีภาพปล้นทรัพย์ทำให้เสียทรัพย์มีการฆ่ามันก็ต้องถามว่าใครอยู่ในช่วงไหนบ้างมันมีฎีกาอยู่สองฎีกา สี่สี่สองสามทับหกสี่ กับ หกเจ็ดหกสองทับหกสอง คือมันมีคำพิพากษาฎีกาอยู่สองฎีกานี้ที่แสดงให้เห็นว่าอะไรคือการแบ่งหน้าที่กันทำ อะไรคือการมีการใช้เป็นตัวการร่วมศาลได้วิเคราะห์ว่าในกรณีนี้ต้องใกล้ชิดกับการกระทำความผิดและมีเจตนาและได้มีการช่วยเหลือสามารถช่วยเหลือท่วง ทันท่วงทีกันในการกระทำความผิด มันก็ต้องกลับมาที่ว่าโอ๊ตเนี่ยได้มีการมัดมือถ้าเกิดช่วยในการส่งเชือกให้กับกริดในการมัดแบบนี้ถือเป็นตัวการร่วม ผมอยากให้พ่อได้ได้เอาจุดนี้ไปคุยกับโอ๊ตดูว่าเฮ้ยลูกเล่าความจริงมา เพราะการที่ทำรับสารภาพเหมือนที่พี่เรวัตพูดเนี่ยศาลจะบรรเทาโทษให้ คดีนี้โทษประหารชีวิต